สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มาวันนี้จะพามากินแกงไตปลาน้ำแห้งนะ <laughs> มันดูดน้ำพี่น้อง ตาข่อยก็เป็นมัวๆ มื้อวานนี่หมู่มาเล่นนำ ก็คือ <laughs> เพื่อนน้องโซเฟียนั่นแหละ แม่หมู่ลูก มาเล่นนำกะนั่นแหละ ตกไว้ไป 4 ขวด เมา ลูกเฮากับลูกเขามักเล่นนำกัน แม่เขาก็เลยมาติดไว้นี่อ่ะ แม่หมู่ลูกนะแม่ เส้นมันดูดน้ำพี่น้อง ข่อยคือตาเป็นฟางๆ เผ็ด มันดูดน้ำมาเถอะ มันไอ้นี่ได้พี่น้อง มันเข้าเนื้อเยอะ มันแห้งก็จริงแต่ว่ามันไอ้นี่เนาะ เผ็ดเด้อเนี่ย ผักดอง ข้อยคือจัดจานบ่ค่อยน่ากินว่ะ น้ำมันแห้งไปเนาะ แกงส้ม ข้อยไปเฮ็ดไปทั่วทีปเข้าไปเนี่ยอะ แกงส้มผสมไตปลาไปเนี่ย เอ้า แกงส้มทั้งไตอะ เอ๊ะ เกือบอุทานบ่สุภาพ ข้อยก็เป็นอื่นๆ นะพี่น้อง ข้อยแห้ง ข้อยแห้งไว้ ขนมจีน มื้อนี้กินสีออกน้ำตาล ที่แรกเมื่อวานนี่สิชวนครูน้องโซเฟีย ครูสอนพิเศษนะ ไปดื่มอยู่รูฟท็อปแถวๆบ้านเนี่ย ตรงโรงแรมโมเวนพิกอะ เพราะว่าเพิ่นสิย้ายไปอยู่สวีเดนนะแหม ก็เลยสิเลี้ยงส่ง ครูน้องโซเฟียบอกว่า ตั้งแต่สอนนักเรียนมา เขาเป็นผู้ซอยอยู่โรงเรียนน้องโซเฟียน่ะ ผู้ซอยไอ้ครูอาจารย์ฝรั่งนะ เขาเจ้าเป็นผู้ซอย คนไทย บ่ออกชื่อดอก ไอ้น้องเขาบอกว่า ตั้งแต่สอนไอ้เนี่ย บ่เคยไปเที่ยวกับผู้ปกครองคนใดนอกจาก <laughs> ตอนนั้นพาไปที่ชูกะใช่ไหม ก็พาน้องเขาไป น้องเขาไม่เมาหรอก แต่อีนี่น่ะเมา ไปเลี้ยงน้องเขา เขาก็เว้าอยู่ได้ว่า บ่เคยได้ไปเที่ยวนำมันผู้ปกครองนักเรียนจักเทื่อ ว่าซั่นว่า นี่คือครั้งแรก <laughs> ข่อยก็พากู เก่าบ่ล่ะ น้องเขาก็ยังวัยรุ่นอยู่เนาะ ก็บ่แม่นวัยรุ่นดอกอะ ก็อายุ 19 ปีอยู่ เขาเจ้าก็แบบว่า นานๆได้ไปปลดปล่อยไปดื่ม น้องเขาก็จะสายฝรั่งอยู่นะ เพิ่นก็มีแฟนเป็นฝรั่งอยู่ นางก็ชอบแบบนานๆไปสังสรรค์นะ แต่ไม่เคยไปกับผู้ปกครองของนักเรียน <laughs> ข่อยก็เลย โอ๊ย ข่อยก็เลยสิเฮ็ดพาครูเสียอันคนซะละ <laughs> พาครูไปเมานะ น้องเป็นครูสอนพิเศษ โซเฟียสอนหลังเลิกเรียนนะแม่ จ้างมาจากโรงเรียนเซนต์แอนดรูนั่นแหละ น้องแบบไปอยู่สวีเดน ก็เลยจะเลี้ยงส่งน้องเขา เมื่อวานนี่แบบเป็นครึมๆก็เลยไม่ได้ไป ข่อยก็เลยดื่มอยู่บ้าน จังหวะแบบว่าหมู่มาหาพร้อม ก็เลยสินัดน้องเขามื้อหน้า ข้อยคิดว่าน้ำหนักข้อยสิเพิ่มขึ้นแล้วล่ะ ข้อยกินเก่งๆ บ่ได้ออกกำลังกายเลยช่วงนี้ เป็นทุกคนบ่ มันก็จะเพิ่มมาประมาณ 2 กิโลแหละ ถ้า ปจด. จะมานะ หลังจากนั้นมันก็จะ มันบวมเนาะ ท้องก็บวม หน้าบวม ช่วงเมนส์สิมาน่ะ พอเมนส์หายกะ น้ำหนักมันก็สิลดลง พอช่วง ปจด. จะมามันสิหิวดุพี่น้อง ตัวอ้วนนะ แป้ง ถ้าเฮ็ดคลิปกินมันกินได้หลายพี่น้อง กินไปนำคุยไปนำ แล้วก็อยู่กับกล้อง หน้ากล้องผู้เดียวนะ มันก็เพลิน เฮ็ดคลิปมันต้องแบบ ตายพอดี ไผกินเฮ็ดคลิปกินคู่มื้อคู่มื้อ อ้วน <laughs> มันกินได้หลายไหม ลืมเอาแข้ง สามีบินไปสวิตเมื่อวานเนี่ย นางบ่อยากไป นาง <laughs> คึดฮอดลูกคึดฮอดเมียซั่นนะ ไปตั้งครึ่งเดือน วินนี่ก็เลยให้บอมาอยู่ซอย ปกติเสาร์อาทิตย์น้องจะหยุดนะ แต่ให้เขามาช่วยเพราะว่าวินนี่บ่ไหวอะ หยุดจ้างพิเศษ 2 อาทิตย์ หมายถึงว่าปกติน้องทำงานจันทร์ถึงศุกร์ไง เสาร์อาทิตย์น้องหยุดแม่นบ่ พอสามีบ่อยู่ วินนี่ก็ให้นางอยู่ต่อทำงาน 7 มื้อรวดนะแหม ให้อยู่ซอยเสาร์อาทิตย์ 2 อาทิตย์นะแหม ก็จ่ายพิเศษนางไป เนี่ยสงกรานต์เนี่ยน้องขอลาเดือนกว่า วินนี่คิดอยู่จะเอาจั่งใดดีเนี่ย เดือนกว่านี่ โอ้ย ไผสิซอยวินนี่เนาะบาดนะ น้องขอลาเดือนกว่า ข้อยมักสาวอันนั้นน่ะ ข้อยมักน้านุ่นอีหยังน่ะแหม ผู้งามเนาะ ไอ้ที่ว่าด่าผัวเก่งๆ น่ะแหม ข้อยมักมัก อีนางอันนี้มีเสน่ห์เด้ กับน้องสาวเพิ่นน่ะผู้งามคักเนาะ เบิ่งแล้วก็ได้หัวนะ คอนเทนต์ที่ด่าผัวเขาเจ้าก็เป็นการแสดงว่า แต่ว่าน้องเขาแบบ น้องเขามีเสน่ห์เด้ ณนุ่นกับคำแนมบ่ฮะ น้องสาวนะ ผู้งาม ข้อยก็สิจัดจานบ่ค่อยงามเด้อพี่น้อง สาวเลยเนาะ เรากิน เป็นตาแซ่บ สาวเลยกินแซ่บนี่ กล้องเขาดีเลยพี่น้อง มันปรับโทนสีผักจากที่แบบว่าเป็นเนี่ยก็ปรับให้เขียวให้เข้มให้อาหารได้ดูน่ากิน มันปรับได้อะพี่น้อง กล้องเขาดี สีสันอาหารมันได้ดูแบบอลังนะ เขาเก่งนะ เป็นช่องที่พัฒนาที่แบบว่า โอ้ เก่งว่ะ สาวอันนี้เก่งอะ สาวเลยกินแซ่บนะ เห็นอาหารเขาแบบอย่างนั้นอะ เขาปรับโทนสีนะคะพี่น้อง เขาเก่ง กล้องเขาก็น่าสิแบบราคาแพงกันละ ก็สิศิลป์แน่อยู่ดอก แบบเก่งเรื่องการปรับแสงสี แสงกล้องของกล้องสินะ มันก็เลยดูแบบคมชัดลึก แบบดูสีสันอาหารน่ากินนะ แล้วก็เฮ็ดกับข้าวเก่ง สาวเนี่ย กินเผ็ดเก่ง กินหลายแต่เขาเจ้าคือบ่อ้วนวะ สาวเกาหลีคือกันเนาะ กินหลายหลายเขาคือบ่อ้วนวะ อันนี้ถ้ากินหลายก็อ้วนนะ ก็มีช่วงที่แบบว่า ควบคุมอาหารนำก็กิน แต่ว่าก็แบบว่าอันนี้นะ กระรอก แต่ช่วงอย่างเงี้ย วันนั้นของเดือนจะมานะ ข้อยควบคุมบ่ได้ เนี่ย ข้อยจะกินแต่แป้ง กินแต่ของหวาน <laughs> มันก็สิบวมๆ แน่อยู่ช่วงเนี้ย อยากกินแต่ของหวานไหม โนอา ยังบ่นอนอยู่ บัวพา ไปกล่อมได้ยินเสียงบ่ทันได้หลับอยู่นะ ข้อยเริ่มอิ่มแล้วพี่น้อง กินผักไปนำ กินให้ไปนำ อิ่มเร็วเลย กับข้าวทุกมื้อต้องมีผัก ไม่ใช่แนวอิ่มเร็วนะ กินผักหลายๆ เจ้าพากันเบิ่งข่อยจบอยู่บ่ มันมีอะไรแบบ เบื่อบ่หามันเนี่ย ข่อยเบื่ออยู่เนี่ย ก็เฮ็ดกินกินข่อยเบื่ออยู่เด้ มันเดิมๆ นะ น้องแพท กินกับแพทนั่น กินเป็นตาแซ่บอีหลีอะ ผู้งาม กินได้หลาย บ่อ้วนเนี่ย แม่น้องเขาแบบผู้งามเนาะ แม่นวลเนาะ คือมาดทรงแบบคุณนายเลยแม่นวลน่ะ มักแม่น้องแพท สองแม่ลูกเขาเจ้ากินอัน เป็นตาแซ่บดีนะแม่ โนอานั้นไงไว้จะมานั่งกิน เป็นหมู่ นั่งกินกันตาม โนอาเป็นคนที่เด็กกินเก่งมาก น้องเป็นเด็กตลกนะ น้องชอบทำให้คนหัวเราะนะ โนอานะ คือแม่ค่ะ โซเฟียก็เป็นตัวลุมๆนะ แต่ก็อยากไปโรงเรียน เพราะกระเทิน ตื่นขึ้นมานี่มีแต่สิไปโรงเรียนลูกข่อย ขนาดบ่สบายก็สิไป น้องเป็นคนที่เป็นเด็กที่ชอบไปโรงเรียนมากตั้งแต่ไหนแต่ไร บ่หิบ่หยัง สมัยเฮาแต่น้อยๆนะ ไห้บ่อยากไปโรงเรียน คือปอตอนน้อยๆเนาะ ตำบักหุ่ง เวลาไปซื้อของกินเนาะ ตำบักหุ่งใส่ถุงนะพี่น้อง คันรุ่นใครจำได้นะ เพิ่นสิเห็นแม่ค้าเนาะ เพิ่นสิเห็นอันตำบักหุ่ง แล้วก็ให้ใส่ถุง ถุงละบาทนะแม่ แล้วก็ต้มเส้นเนาะ แล้วก็ผัดหมี่แซ่บๆเนาะ แล้วก็ฮอทดอกจั่งซี้ ข้อยคิดพ้อแม่ยายสาย แม่ยายสายขายของให้เด็กนักเรียนเนาะ ยามสั่งตำบักหุ่งครกละ 3 บาท ลาวก็สิให้นักเรียนตำเอง ลาวขี้คร้านตำนะแม่ พวกนักเรียนพวกซุมอยู่นี่ตำเอง ก็ใส่เส้นบักหุ่งลาวบักหลาย <laughs> แต่ว่าได้กำไรบ่ได้ พากันใส่เส้นบักหลายหนึ่ง ลาวก็บ่อันนี้ ลาวใจดีเด้แม่ยายสายเมื่อก่อนเนาะ บอกยายตำบักหุ่งแหน่ครกละ 3 บาท ตอนกี้ครกละบาท ครกละ 2 บาทเนาะ ตอนสมัยเป็นเด็กน้อย ตำเลย ตำเลย บักหุ่งลาวมีแต่เด็กกันห้าว เอ้ย ดิบใส่ ดิบใส่ บ่ได้ แชทมาวะ แอปแบบไงด้วยพี่น้อง ไปละ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะพี่น้อง